สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน สบายดีสุขุสุคน
เต้มาพี่นั่งขาเสร็จกิน
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้กา อาหารยอดฮิตของบ้านเฮาอาหารที่แซ่บที่สุดที่บ้านเฮาถือว่าเป็นของแซ่บที่สุดเนาะ ในบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยคันว่ามีการล้มงัวล้มงัวแล้วก็ล้มงัวล้มควายถือว่าของแซ่บ ในบ้านเฮาแหละพี่น้องเอ้ย
เย็นถือว่าคือข้าม
แซ่บสุดวาสนะ อือหือ เต็มผ้าเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ของแซ่บๆทั้งนั้นก็สิมีต้มแล้วก็ลาบซีนหรือว่าสกเหล็กหรือว่าก้อยขมหั่นแหละพี่น้อง
เริ่มกินเดียว ผมก็ได้เดียวใส่เดียว
เป็นตาแซ่บบ่พ่อแม่พี่น้องมาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกัน อันนี้สิเป็นข้าวเที่ยงนะพี่น้องกา ข้าวเที่ยงกับ ก็บ่เที่ยงบ่ได้มันก็เหมือนจากบ่ายโมงแล้วบ่ บัดเช้าซุยไปลงคลิปก็สิประมาณตอนสิบ่าย 2บ่าย 3พุ่นแหละ ก็สิเป็นข้าวง่ายเลย ของแซ่บแห่งบ้านเฮาถ้าซุยก็ซื้อสู่สร้างเพิ่นกินเนาะ สร้างบ่ได้เอาพวกคนบ่สิ
เกียที่เอา
มีแต่กินอยู่นี่เนาะ กินอิ่มๆโลด คือขมแท้บ่
เขา
สมชื่อว่าก้อยขม
เขาปกติคนปกติจะเรียกมันบ่คม เพราะเขาบ่ขึ้นมาคืออะไร
ลมก็แห้งแห้งพี่น้องเอ้ย
ไปเข้าไป
เดือนนี้ผัดมะนาวพี่น้อง เดือนหาผัดมะนาว ลมก็ได้กระดอ
เรื่อง
พวกแน่พี่น้องลมโพดลมโพ ลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยลมเป็นทึนๆยามนี่ผัดมะนาวตกมากลางคืนน่ะหนาวหนาว ลมวอยวอย
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำพยายภาพด้วยลาบชิ้นแซ่บๆคมๆเลยหมดเนี่ย
ภาพชื่อ กลางขึ้นมือ
เซฟเฮากับผู้เก่าผู้เดิมเซฟเฮากับ เซฟพ่อใหญ่ไส้
พวกบัตรประชาชนมาตบหลัก อะมึงประชาชนมาตบ บอกแล้วมึงเอามีใช่
สบายดีพี่น้อง ฝากซ่องบ่าวฝั่งซ้ายเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในพี่น้อง <laughs>
ซ่องเพิ่นกัน
ตามให้แน่
ตั้งแต่ข้าวได้ก็เฮ้ยตั้งก่อนเต็งเนาะ
ตั้งได้หลายปีแล้ว ยังบ่เติบโตอยู่พี่น้องยังน้อยๆ
น้อง น้อยแล้วก็บ่อยากใหญ่
มันบ่อยากใหญ่
แม่นพี่น้อง
โอ้ย
ก้อยขมตายบ่เอาเรื่อง
ขมคักบ่ ขมอีหลีเนาะ เต้ไปชิมคำหนึ่ง เต้ยังว่าขม
ขมกาบบักนาวนี่ก็บ่จัก
เอ้า บ่แล้ว พี่อ่ะนะ มีถุงเขาบ่เอา
ห
น่วยแนวมันดอก
มัน
บ่เข้ากันบ่
ผักอีหุ่มกับลาบซี้นเนาะ เออ
บ่เข้าแล้วมันบ่กิน
แม่
กินแต่ข้าวโพด
ปาด พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะ
ใหญ่ได้นี่ครับ
พาข้าวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ช่างเฮากะเต็มวง มาเด้อพี่น้อง มุดจอมากินข้าวนำกัน กินข้าวเที่ยงนำช่าง
กินข้าวสามัคคีนำกันเด้อพี่น้อง
ยังอีกจักมื้อช่างเฮ็ดงานแล้วนี่
ตอบเพิ่นนำ ตอบมาแน่
ตอบแม่ช่าง มื้ออื่นแล้วบ่ พ่อใหญ่พามว่ามื้ออื่น บ่แล้วก็ยังหน่อยเนาะ บ่แล้วก็แม่นยังใส่บานกับทาสีสแลกใส่ประตูป่องเอี่ยม
เออ ทาสีแล้วมื้ออื่นนี่
เออ
ทาสีกับทาเข้าบานนำพร้อม บานใหญ่นี่
เออ แล้วก็ทาสีสแลกใส่ประตูป่องเอี่ยม
ผู้แต่งเสากะแต่งนะมื้ออื่นน่ะ
ตัวใดขมน่ะ
คือว่าสิแล้วแล้วเนาะ เฮือนเฮาก็บ่เกินอีกมื้อหนึ่ง
มื้ออื่นนะ มื้ออื่นคือสิสิ้น
มื้ออื่นแม่นสิ้นบ่ บ่สิ้นก็ยังกระปอกกระแปกเนาะ
ยังน้อยเดียว ของมื้ออื่นเขาก็สิเริ่มทาแล้ว
เออ
เทพื้นก็แล้วมื้อนี้แหละ
ได้เลยเนาะ
มื้ออื่นนี่ก็เฮ็ดซอยกัน ทาสอกทาสีแล้วก็แล้ว
โอ้ นั่นน่ะบ่แม่ใหญ่เงิง
แล้ว แล้ว
สิเห็นบ่อนกระต่ายนอนล่ะพี่น้อง กระต่ายก็บ่แม่นไผดอก สาวซุยนี่แหละเป็นกระต่ายสิขึ้นไปนอน
มีหมู่อัน ใส่บาน ใส่บาน ผู้ทาสีมื้ออื่นนี่แล้วแหละ มื้ออื่นนี่คือสิสำเร็จ
มื้อนี้เป็นมื้อที่เลี้ยงอาหารช่างที่ดีที่สุดมื้อนี้ ช่างก็คือสิพึงพอใจแฮงที่สุดมื้อนี้ แต่เก่าเนาะ มีแต่ซื้อปลามาให้เพิ่นกิน เพิ่นว่าเกือบลอยได้ว่าซั่น
หมูเพิ่นเคิ่งเดือน
ฮะ <laughs> หมูจักเดือนก็
เคิ่งเดือน
<laughs> บัดปลาเด้
ปลา 2 เดือน
<laughs> หัวหน้าบ้านเฮาสิกินหยังนอกจากปลากระซัง บัดมื้อนี้ผัดมีผู้อันเขาเจ้ามาล้มงัวเนาะ เขาเจ้ามาฆ่าเนื้อ ก็เลยได้อาหารแซ่บๆ สู่ซุเพิ่นกิน ซุเพิ่นก็คือสิพึงพอใจดอก กินข้าวก็คือสิแซ่บกว่าได้กินกับปลา
คือหมุนซั่น
เขาข้างหมุน
เอา
ของเขาข้างนี่ก็หมุนนะ
โง่มาเด้อ อย่าออกหนทางเด้อ
เอาที่ต้นหมอเลย แต่พ่อว่าอันเดียวกัน หมอคือดื้อมาเปี้ยวสุดอยู่
โอ้ เก่งอะเนาะ ขี่รถใหญ่ก็ได้
มื้อแลงนี่เขาเจ้าก็มาเตะบานแหละพี่น้องเอ้ย สาวซุยสิถ่ายกีฬาบานให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง บานก็คือเตะบอลหั้นแหละพี่น้อง เตะฟุตบอลหั้นแหละ แต่บ้านเฮาก็เอิ้นหมากบานเนาะ ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย เชียร์บานนะ
ระหว่างก็ต้องเชียร์เสมอกันหนึ่ง
ฮะ
บ่ไป ซื่อ มีแต่ซื่อดอก
ให้มันขึ้นเองดู บาดลงค่อยนะ
ผู้เดียว
มึงอย่าบายนะมัน บาดมันสิลงค่อย ให้มันเฮ็ดคือรถ
นักกีฬาในโฮงเฮียนบ่
บ่ไป บ่องตาเบิ่งเอา
จักลีจักลายบ่
สามสองนี่ น้องถอย ขอลูก
โอ้ย จ้างมาล้านหนึ่ง จ้างกรรมการ
หมอผู้นำหลังนั่น น้าบ่าวนั่นเป็นกรรมการนั่นอยู่ยูไนเต็ดเลย เครื่องมือมีแต่เอามาแต่มัน เป็นนำหลัง
ลูกไว้เนาะ เป็นก่อนลูกข้าง
แพ้ก็บอกลูก
แล้วจึงอยากได้พุ่ง
ม่วนอยู่ไผโตหรือวะ
ก็คือมอไซค์นี่คำเดียวมันก็แล้ว มันบ่กินข้าวกิน มันบ่ก็สิเกี่ยว
หน้ามันจะไปใส่เบิด
ฮะ โอเคเบิด
ฮะ
โอเคเบิด
งูอยู่ไรแหละคุณว่า
เขายังบุ่มอยู่ว่า
เออ
มาบ่
เขาแล้วคือกัน
เดี๋ยวขาด
มันยากเลย
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ แซ่บ
ให้ผมจับแจ่วเลย
บ่าวใจ FC เจ้าสั่งมาว่าเจ้ากินข้าวหลายๆ แน่ สำแมวดม จ่อยคือเจ้าสิตายนี่ว่าซั่น
มันหนักพี่น้องเอ้ย
จ่อยได้กินเพื่อนยังบ่ได้ก็คือ
บางเทื่อกลางคืนน่ะพี่น้องเอ้ย 3 4 5 ทุ่มยังบ่ได้นอน
เอาเหนียวแท้เนาะ
บ่ได้นอนนะ เฮากินกาแฟ
แล้วกินกาแฟเหล้าเขาอีกอย่าง
มันจะลบ
ลบ บ่กินแล้วนะ คันแบบ
เวลาแห้ง
แล้วมันแห้งบ่แห้งแล้วเฮานอนบ่ได้เฮา
ครับ ไม่ใครเลย สองตัวสี่ 250
เวียกกะเนาะพี่น้อง บางเทื่อนอนเดิกกะย้อนขนดอกขนดินขึ้นเฮือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียก เพื่อสิขึ้นมานั่งพักผ่อน เพื่อสิได้ลงอาบน้ำอีกแต่ละมื้อแต่ละเว็น
ก็ฆ่างัวแล้ว กินที่ไหนหรอกพี่ เรียกว่าไปกูได้เงินนะครับ เอาเรื่อง
การข้างเดิน
เออ
ดินเด็ดผัดมา เอาไปฟังทุกที่ปิ้ว
หาไม้สิห้อง คนไฟสิห้อง กูนี่
คือบ่แก่มาตั้งแต่เป็นโตโลด
ล้มเลยลอยมา
หัวมันเข้าโรงเรียนบ่
เขาซื้อมาที่สว่าง
มือติดเบิกใหม่
นี่ผู้ข่าวนำหลังนี่ข้าวพูดบ่
ไปหา
เก็บผักมาใช่
เฮือนแม่เฒ่าต้า
เพื่อนเฮา
หาไปเก็บอยู่เฮือนแม่เฒ่าต้าผู้ใด
เขาบ่ได้มาหยัง เอาเสิร์ฟ โอ้ย พวกนี้นะ พวกอาจารย์นักเรียนเขานี่นะเสิร์ฟ พวกอาจารย์นะเสิร์ฟ จะมาเปิดงาน
เปิดงานยังเอ่ยเนี่ย
เปิดเรื่องงาน
เขาจัดงานปีใหม่ในโรงเรียน
เออ
มื้อสรุปก็ผู้ได้ปีใหม่วันที่ 13 ผู้ได้เนี่ย
เออ
ป้าโธ่ เตะกันไปเป็นยังไงง่องเนาะ
วันที่ 9 หาว่า
ลาพี่ลาน้อง พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุขุทุกคนเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปช่องยายเงิง ขอขอบใจทุกคนเนาะ ที่คอยผลักดันให้กำลังใจมาโดยตลอด เข้ามาชมจนจบคลิปแล้วก็บ่ข้ามหมดโฆษณา ขอบใจทุกผู้ทุกคนเด้อ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ อย่าลืมช่องยายเงิงเด้อพี่น้อง ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ สบายดีพี่น้อง